ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งดัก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 ให้ผมนำเด้อนะครับผม กลับเข้ามาก็ส่องทำอาหารง่ายๆสไตล์แม่สอนมานะครับมื้อนี้เฮ็ดเมนูขนมปังห่อไข่นะครับเฮาใส่ซอสนะครับในการราดนะครับแล้วก็ใช้ชีสแผ่นเนยเค็มนะครับผมแล้วก็ขนมปัง1แผ่นนะครับผมแล้วก็ไข่ไก่2หน่วยนะครับ อันดับแรกนะครับผมสิตอกไข่ใส่ถ้วยนะครับเตรียมไว้นะครับ2หน่วยนะครับผมแล้วก็พอตอกครบเสร็จ2หน่วยนะครับผมก็ต้องการอย่างต่อไปที่นี้ก็ต้องตีตัวนะครับผมเฮาตีไข่ให้มันนั่นแตกเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตอกไข่เสร็จแล้วตีไข่เสร็จแล้วเฮาหั่นขนมปังเป็น2ซีกนะครับผมใส่ขนมปังแผ่นเดียวนะครับผมจากนั้นเฮาก็หั่นชีสนะครับ1แผ่นนะครับอย่างละครึ่งนะครับผมต่อไปนะครับผมสิตั้งกระทะโดยไฟอ่อนๆนะครับผมเอาขนมปังลงไปจีก่อนนะครับครั้งแรกนะครับผม นี่นะครับ พอจีเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็เทไข่ที่เราตีไว้เตรียมไว้ลงไปเลยนะครับผมเทรอบจังสีนะครับผมเมนูนี้นะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับผมบอกเลยนะครับแซ่บนะครับเอาใจคนมักกินชีสนะครับผม เทไข่เรียบร้อยนะครับกับปีนบึบขนมปังทั้งสองฝั่งนะครับผมให้มันเข้ากันกับไข่ของเฮาเด้อนะครับผมเมนูนี้นะครับเหมาะกับเป็นอาหารเช้าได้ดีเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็สิห่อนะครับโดยการเอาขอบของไข่นะครับผมมาห่อกับขนมปังนะครับเฮ็ดตามผมได้เลยนะครับผมเฮ็ดบ่ยากนะครับผมง่ายๆนะครับผม พอห่อไข่เสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่ชีสลงไปเด้อนะครับผมผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายนะครับผมสำหรับผมใส่แผ่นเดียวก็พอนะครับผมจากนั้นผมก็สิราดด้วยซอสมะเขือเทศหรือซอสมะเขือเลนบ้านเฮานี่แหละครับตาโลซานะครับผม ราดซอสเสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่ตะหลิวนะครับปีนอีกฝั่งหนึงเข้ามาใส่กันนะครับนั่นแหละครับเป็นการเซตสิ้นนะครับเมนูขนมปังห่อไข่ชีสนะครับแซ่บๆนะครับผมอย่าฟ้าวปิดเด้ออย่าฟ้าวเอาขึ้นเด้อเฮาใส่เนยเค็มลงไปข้างๆก่อนนะครับผมเพื่อให้มันมีรสอันเข้ามาเค็มลงไปจักหน่อยนะครับผมลงไปเนาะครับผมแล้วก็ทำการพลิกขนมปังของเฮานะครับให้มันเข้าส่วนผสมกันกับเนยเค็มนะครับผมพลิกบึบเลยเด้ออย่าพลิกเพราะว่านะครับให้พลิกบึบนะครับผมแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานนะครับผมหากมักเมนูนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อเทื่อหน้าผมจะเมนูหยังมาฝากนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมเด้อครับผมนี่นะครับผมสิกินให้เบิ่งนะครับผมแซ่บผมบอกเลยนะครับอาหารเช้าชั้นดีเลยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ